รีวิวเครื่องเล่นเทปสองหลุมนะครับ แล้วก็วิทยุนะครับ ตัวนี้ใช้งานได้เต็มระบบนะฮะ ตัวนี้ไม่รู้แบรนด์อะไรนะครับ ตัวนี้เป็นของญี่ปุ่นนะครับ เป็น Duo Deck ก็คือ อ่ะเทปคู่นะฮะ ใช้ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์บ้านเรานะครับ สายไฟในตัวนะครับ แล้วก็ ช่องใส่ถ่าน ช่องใส่ถ่านกับ สายไฟอยู่ในที่เดียวกัน อยู่ในช่องนี้ ใส่ถ่านอยู่ฝั่งนี้ ซึ่งรังถ่านสะอาดนะฮะ ถ่านเบอร์สี่เลข serial ทุกอย่างยังอยู่ ตรงนี้จะเป็นช่องเก็บสายไฟนะฮะ สายไฟในตัวนะครับ สายไฟก็จะโผล่มาอย่างนี้นะครับ นะครับ ขออนุญาตปิด ฝาหลังแป๊บหนึ่งนะฮะ สายไฟเวลาใช้จริงๆก็ให้ บากออกมาตรงนี้นะครับ วิทยุตัวนี้ เป็นคลื่นสั้น เก้าสิบ เมกะเฮิรตซ์ ส่วน เอ เอ็ม ถึง หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ กิโลเฮิรตซ์ปกตินะครับ มีอินไต้หวันนะครับตัวนี้ ตัวยาว ตัวยาวแล้วก็เป็นแบบ วินเทจดีนะฮะ สวยเหมือนกันนะครับ ตั้งโชว์ แล้วก็เล่นได้เต็มระบบนะฮะ สวยมากนะครับ มีช่อง headphone หูฟังเสียบปกติระบบสเตอริโอไมโครโฟน ในตัวนะครับนี่เริ่มต้นก็เสียบปลั๊กไฟ เสียบไฟตรงบ้านเราได้เลยนะครับ ไฟ สองร้อยสิบ โวลต์บ้านเรานะครับ ฝั่งนี้จะเป็น volume นะฮะ ทุกอย่างเป็นภาษาอังกฤษหมดใช้ง่ายนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นฟังก์ชันก็เทป เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เริ่มเริ่มที่ เอ เอ็ม นะครับ volume เป็นบานสไลด์ใช้งานได้ปกติหมด อันนี้ เอ เอ็ม นะครับ ตัวจูนขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ
เธอกับเขา ก็เลยไม่เคยได้คิด
อันนี้ เอ เอ็ม นะครับ อันนี้ อันนี้ เอฟ เอ็ม เริ่มมาขวาสุด
งานตัวกันได้นะครับ หรือว่าขอเพลงได้หมดเลยเอส
เอฟเอ็มได้ประมาณ
เอ็ม เอส ของเราตอนนี้ก็เปิดแผงเรียบร้อยแล้วนะ สี่หกแปด เก้าเก้าเก้าศูนย์ สี่หก
เดี๋ยวขอไล่ดูก่อนนะครับ
ให้ไทย ของ โอ อี ซี ดี ได้อย่าง
แพทย์สั่งดีขึ้นหรือไม่อย่างไรครับ
ว่า The Sweet Hereafter นะนักเขียนชื่อคุณรัสเซลแบงค์
เวียงนฤมลคึดฮอดจังภูลังกา แอคโคก็มาด้วยเห็นไหมคุณผู้ฟังอยู่ในใกล้ๆนะ ฟังชัดเจนมากแอปพลิเคชันช้างไทยออนไลน์ แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางของเราตอนนี้ตั้ม Facebook Live อยู่ด้วยครับ ที่เพจของเราลูกทุ่งรักไทย เก้าสิบ เข้ามาทักทายพูด
การเลือกอ่านเนี่ย
นะครับถึง เก้าสิบเมกะเฮิรตซ์นะครับ
อ่านแล้วยังไงหมายถึงว่ามีเล่มมีแค่เล่มเดียวแล้วก็
เดี๋ยวทดสอบอัดนะครับ
คนนี้ยืมไปเสร็จแล้วมาคืนแล้วก็
อาจจะวิทยุลงเทปนะ กด play บวก record นะครับ
คนต่อไปมายืมหรือเปล่านี่เขาไม่ได้เขาไม่ได้เล่าหรืออาจจะเป็นแค่กิมมิค
อาจจะวิทยุลงเทป อาจจะไมโครโฟนลงเทปได้นะครับ
อย่างเช่นว่า อย่างเช่นว่าเอ่อก็รณรงค์ว่าเอาให้มาอ่านเล่มนี้เพราะว่าเพราะว่าบรรณารักษ์เป็นคนเลือกอะไรเงี้ยอันนี้อันนี้
ขออนุญาตกอ
อ่าประมาณนั้นนะแต่ว่าเขาใช้ชื่อว่า
ม้วนนิดหนึ่งนะครับ เปลี่ยนม้วนเลยนะ
One Book One City ต่อมาก็ที่เมืองชิคาโกก็มีการเลือกหนังสือเหมือนกัน
กด play บวก record นะครับ
นะคะ แต่เขาจัดกิจกรรมชื่อ One Book One Chicago อันนี้ในปี สองพันหนึ่ง โอ้ย สองพันหนึ่งก็หลายปีแล้วนะเป็นยี่สิบ
ตัวนี้เปลี่ยนสายพานใหม่เรียบร้อยเวลาเล่นเทปก็เลื่อนมาซ้ายสุดก็มาเทปนะครับ กอขวากอซ้ายกอขวาตัวตัวเนี้ยจะกอได้เป็นบางม้วนที่มันไม่ฝืดมากนะครับ อ่านี่ฮะ จะกอได้บางม้วนกอขวานะฮะกอซ้ายได้ปกตินะครับ อ่าเดี๋ยวลองมาฟังฝั่งนี้ที่อัดเมื่อกี้นะครับ
กันนะคะ แต่เขาจัดกิจกรรมชื่อ One Book
อัดจากเทปสู่เทปอัดจาก วิทยุลงเทปได้นะฮะหลักการเดียวกันคือกด
One Chicago
play บวก record เหมือนกันนะครับ
อันนี้ในปีสองพันหนึ่ง โอ้ยสองพันหนึ่งนี่ก็หลาย
นะครับนี่ฮะที่อัดเมื่อกี้นะครับ มันจะกรอได้เป็นบางม้วนนะครับอย่างเช่น ม้วนที่ไม่ฝืดกอขวาได้ปกตินะครับ กอขวาได้ปกตินะครับกอซ้ายได้ปกตินะครับเฉพาะบางม้วนที่ไม่ฝืดนะครับส่วนฝั่งนี้ก็ได้หมดซ้ายขวานะครับอลองฟังหลุม บี ก่อนนะครับ เสียงดีเลยทีเดียวนะครับเสียงดีมากนะครับลูกสตูดิโอ นะฮะ
下町の屋根をぬくめる太陽は。
ประมาณนี้ครับจบการรีวิวครับขอบคุณครับ